ครับวันนี้พามาดูวัวซากครับ วันนี้ก็มาซื้อซาก บ้านซ่องครับแต่ว่าเป็น ลงที่บ้านครับไม่ใช่ตลาดนะครับวันนี้ นี่ครับคอกนี้เรามาคัดได้12ตัวครับ คอกนี้ ซื้อไปแล้วครับ17,800 บาทครับคอกนี้นี่12ตัวนะครับ จะเป็น โชเล่โชเล่หน่อยครับ 17,800 บาทครับ เดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูกันหน่อย ได้ไป12ตัวนะครับคอกนี้12ตัว นี่ครับก็มีเยอะครับวันนี้ก็ลงที่บ้านนะครับไม่ได้ลงที่ตลาดบ้านซ่อง แต่ก็อยู่เขตบ้านซ่องครับคอกนี้ นี่ครับเจ้าของวัวครับนั่งอยู่นี่เดี๋ยวจะเบอร์โทรให้ครับ นี่ครับ มาดูกันซื้อได้แล้วครับวันนี้12ตัว เดี๋ยวขอเบอร์โทรกันหน่อยครับว่า นี่ครับเดี๋ยวก็มาถ่ายเบอร์โทรให้ครับนี่เบอร์โทรเขา ใครสนใจก็มาได้ครับที่นี้ โยธินคาวัวครับ ของนี้เขาก็ขายนะครับนี่ของเขา ของนี้ นี่นะครับวันนี้ก็มาถ่ายกันให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับวัวซากเล็กๆได้แล้วครับ นี่ครับ12ตัวครับ โชเล่โชเล่อย่างนี้ครับ17,800 บาทครับขอค่ายาก็ตัว200ครับเราต้องไปทำยาอีก เราทำเองก็ตัว200ก็อยู่ครับสำหรับค่ายาครับ นี่ครับ ครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามตะลงพาไปดูอยู่ครับขอบคุณครับ